อันดับที่ 6 การจัดการความเครียด ความเครียดเป็นศัตรูของสมอง การฝึกใจให้สงบจะช่วยปกป้องสมองได้ วิธีลดความเครียด ทำสมาธินั่งเงียบๆ สูดหายใจลึกๆ ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ฟังเพลง วาดรูป ชมธรรมชาติ เดินในสวน นั่งริมน้ำ ไม่ยึดติดกับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ อันดับที่ 7 การควบคุมโรคประจำวัน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือไขมันในเลือดสูง ถ้าควบคุมไม่ดีจะส่งผลต่อสมอง กินยาตามหมอสั่งอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพประจำปี